สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นสอน เอ อาร์ นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะรู้จักโปรแกรม เอ อาร์ นะครับ ตัวนี้ครับ ชื่อว่า Meta Spark Studio นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยรู้จัก เอ อาร์ มาก่อน หรือว่ายังไม่รู้จัก เอ อาร์ มาก่อนนะครับ หรือว่าเคยเล่น เอ อาร์ มาก่อน แต่มีโปรแกรมเล่น เอ อาร์ อื่นๆนะครับ ที่มันเป็น เอ อาร์ แบบสแกนจากมือถือ คิว อาร์ Code แล้วโผล่ขึ้นมาครับ คราวนี้เรามารู้จัก เอ อาร์ อีกตัวหนึ่งครับ เป็น เอ อาร์ ที่เราจะเห็นในโทรศัพท์มือถือนะครับ เวลาวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนนะครับ บน Facebook หรือบน ไลน์ นะครับ แล้วมันจะมีสติกเกอร์ให้เราเล่นนะครับ เช่นมีแก้มแดงนะ มันก็จะเป็น เอ อาร์ ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ว่านี่มันก็คือ เอ อาร์ เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งนะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าถามว่าพวก ไลน์ Facebook ไอ จี นะครับ ถ้าเราวิดีโอคอลแล้วมันมี เอ อาร์ โผล่ขึ้นมาเนี่ย มันมาจากไหน มันมาได้ยังไง แล้วใครเป็นคนสร้างนะครับ ในคลิปนี้ในคลิปชุดเนี้ยจะมีคำตอบให้นะครับ ก็ถ้าเป็นฝั่ง Facebook หรือว่า ไอ จี นะครับ เราจะใช้โปรแกรมนี้กันครับ ก็คือ Meta Spark Studio นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมทำ เอ อาร์ นะครับ เราทำเองก็ได้ หรือใครทำก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาในชุดบนอ่า Messenger ใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี นะครับ เวลาวิดีโอคอลคุยกับเพื่อน หรือว่าใช้ฟิลเตอร์นะครับ ก็จะโผล่เข้ามานะครับ ให้เราใช้งานกัน เราสามารถสร้างเองได้นะครับ สร้างใช้เองได้ แล้วก็ Import มา Export แล้วก็ Import ใส่มาที่ระบบ แล้วก็ให้คนอื่นใช้ด้วยได้ด้วยนะครับ อ่า คราวนี้เราก็รู้จักโปรแกรมไปคร่าวๆนะครับ คราวนี้วิธีการโหลดใช้งานนะครับ ก็ให้ไปที่เว็บ Google นะครับ เรา search คำว่า Meta Spark Studio อ่า เราเข้าเว็บเลยครับ Google แล้วก็ search คำว่า Spark Meta Spark Studio พอเข้ามาแล้วเนี่ย ตัว Spark Meta Studio น่ะ มันจะผูกกับ มันจะผูกกับ Facebook นะครับ ผูกกับ Facebook ให้เรากดคำว่าเริ่มต้นครับ มันจะผูกกับ Facebook เรา เราก็ผูก Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ พอผูก Facebook ให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด Meta Studio นะครับ ให้เราโหลดแบบไม่ใช่เบต้านะ โหลดตัวธรรมดานะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดติดตั้ง พอเราติดตั้งเสร็จแล้วอะ ก็จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะเป็นโปรแกรม Meta Spark Studio ในคลิปนี้เราจะแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเริ่มใช้งานกันคร่าวๆนะครับ